ไตรสมิงอาถรรพ์ศึกสามวิญญาณแห่งพงไพร ตอนที่หนึ่ง การนั่งห้างกลางหุบเหว หมู่บ้าน ดอนไม้ไผ่ ตั้งอยู่ติดกับชายป่า ดงมรณะ ที่มีตำนานเล่าขานถึงอาถรรพ์ของเสือสมิงสามชีวิตพ่อแม่และลูกที่อาศัยอยู่ในถ้ำลึกกลางป่า พรานมั่นและพรานดำสองสหายพรานผู้เจนจัดป่าตัดสินใจเข้าไปล่าสัตว์ใหญ่ในเขตป่าลึก หลังจากที่สัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านเริ่มหายไปอย่างผิดปกติ แกคิดว่าไอ้ที่กินสัตว์เราไปนี่เป็นเสือธรรมดาหรือไอ้ดำ พรานมั่นถามขณะกำลังปีนขึ้นไปบนห้างที่สร้างไว้บนต้นตะเคียนสูง พรานดำผู้มีแววตาวาววับของนักล่าตอบเสียงต่ำ ไม่แน่แต่รอยเท้ามันใหญ่เกินเสือโคร่งธรรมดาไปมาก และที่สำคัญมันไม่เคยกินซากจนหมดจด มันทิ้งร่องรอยไว้ราวกับเล่นสนุก พวกเขาติดตั้งห้างเสร็จเรียบร้อยในยามค่ำคืนที่จันทร์เสี้ยวลอยอยู่เหนือฟ้าความเงียบของดงมรณะกดดัน จนรู้สึกถึงความเย็นเยือกพรานทั้งสองนั่งรอคอยอย่างเงียบงันสลับกับการจิบน้ำมะพร้าวที่พกมาเพื่อไม่ให้หลับไหล หลังเที่ยงคืนไปแล้วเสียงใบไม้แห้งกรอบแกรบดังมาจากพุ่มไม้เบื้องล่างตามมาด้วยเสียงขู่ฟ่อที่แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความหิวโหย สมิงตัวแรกได้ปรากฏตัวแล้วมันคือลูกเสือสมิงที่มีขนาดใหญ่กว่าเสือหนุ่มทั่วไปขนสีน้ำตาลเข้มและมีแววตาที่เต็มไปด้วยความซุกซนและดุดัน ตอนที่สอง สมิงหนุ่มผู้ไร้เดียงสา ลูกสมิงเดินวงเวียนอยู่ใต้ต้นตะเคียนมันดมกลิ่นมนุษย์ด้วยความตื่นเต้นและอยากรู้อยากเห็น มันมองขึ้นไปยังห้างที่พรานทั้งสองนั่งอยู่พรานมั่นเล็งปืนเตรียมยิงแต่พรานดำสั่งให้รอ ใจเย็นไอ้มั่นดูมันก่อนแววตามันยังไม่ฆ่าคน ลูกสมิงส่งเสียงร้องแง้วแง้วคล้ายลูกแมวแต่เป็นเสียงที่ดังและแหบกว่ามากแล้วมันก็ตัดสินใจทำสิ่งที่ทำให้พรานทั้งสองขนหัวลุกมันเริ่มปีนต้นตะเคียนขึ้นมา เฮ้ย เสือโคร่งที่ไหนมันปีนไม้เหมือนคนปีน พรานมั่นอุทานเบาๆ ลูกสมิงใช้กรงเล็บใหญ่จิกไปที่เปลือกไม้ และใช้พละกำลังมหาศาลดึงตัวเองขึ้นมาอย่างรวดเร็วมือและเท้าของมันดูคล้ายมนุษย์ในบางจังหวะของการปีน มันมาหยุดอยู่ใต้ห้างไม่ถึงหนึ่งเมตรกลิ่นสาบเฉพาะตัวของมันโชยมาปะทะหน้าพรานทั้งสอง พรานดำรู้ทันทีว่านี่คือสมิง มันยังไม่เคยฆ่าคน ถ้าเราไม่ฆ่ามัน มันจะไม่พุ่งเข้าใส่คน พรานดำใช้คาถาอาคมที่ท่องไว้ตั้งแต่เด็กพ่นใส่ หน้าลูกสมิงพร้อมกับผงขมิ้นเสก ลูกสมิงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเสียงร้องนั้นเหมือนเด็กชายก่อนที่มันจะตกลงมาจากต้นไม้ และวิ่งหายเข้าไปในป่าด้วยความเร็วสูง พรานทั้งสองมองตามด้วยสีหน้าตื่นตระหนก มันต้องไปตามแม่หรือพ่อ มันมาแน่ ตอนที่สาม สัญญาณอันตรายจากแม่สมิง พรานมั่นและพรานดำตัดสินใจรีบกลับหมู่บ้านทันที ในรุ่งเช้า พวกเขารู้ว่าการทำร้ายลูกสมิงเท่ากับประกาศสงครามกับสมิงครอบครัว และเสือสมิงที่ถูกอาคมเล่นงานจะแค้นฝังใจมาก เมื่อกลับถึงหมู่บ้านดอนไม้ไผ่พรานทั้งสองเล่าเรื่องทั้งหมด ให้ผู้ใหญ่คำฟังผู้ใหญ่ คำเป็นผู้นำที่สุขุม และเชื่อเรื่องอาถรรพ์ สมิงที่แค้นมันจะไม่โจมตีวัวควายมันจะมาเอาชีวิตคนเท่านั้น ผู้ใหญ่คำกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น นี่คือคำสาปที่ตามมาถึงหมู่บ้านเราแล้ว พรานดำรีบไปหาหมอพรานเฒ่าเพื่อขอยาแก้พิษ และอาวุธอาคมหมอพรานเฒ่ามอบมีดหมออัปรอดและลูกกระสุนเงินให้ ลูกสมิงถูกปราบไปแล้ว แม่สมิงจะมาแก้แค้น แม่สมิงมักจะใช้มายาเสกเพื่อล่อลวงคนให้เปิดประตูระวังหญิงสาวแปลกหน้าในยามค่ำคืนให้ดี คืนนั้นพรานมั่นและพรานดำแยกย้ายกันกลับบ้านแต่พวกเขาไม่ยอมหลับพวกเขาจุดตะเกียงน้ำมันหมู และวางสายสิญจน์รอบประตูหน้าต่างเพื่อเตรียมรับมือกับแม่สมิงที่กำลังจะมาถึง ตอนที่สี่ เสน่ห์มายาของแม่สมิง ยามดึกสงัดเงาของหญิงสาวร่างหนึ่งปรากฏขึ้นที่หน้าประตูบ้านของพรานมั่นเธอสวยงามจนน่าประหลาดใจผิวขาวผ่องราวอยู่กล้วยนุ่งผ้าถุงสีแดงสดมีผมดำยาวสยายสมิงแม่ปรากฏตัวแล้ว พ่อพรานเจ้าขาเปิดประตูให้ข้าหน่อยเถิด เสียงของเธอหวานหยดย้อยราวกับน้ำผึ้งข้าหลงป่ามาหนาวเหลือเกินข้าขอหลบพักไฟหน่อยไม่ได้หรือ พรานมั่นซึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่หลังประตูได้กลิ่นสาบหอมของหญิงสาวผสมกับกลิ่นคาวเลือดจางๆที่เขาคุ้นเคย ข้าเป็นพราน เจ้าเป็นใครมาเดินในป่าในยามนี้ พรานมั่นตะโกนตอบ โธ่พ่อพรานใจร้าย แม่สมิงทำเสียงอ่อนเสียงหวาน หากท่านเปิดประตูข้ามีของรางวัลตอบแทนความเมตตา ท่านอยากได้อะไร ข้าจะให้ทุกอย่าง พรานมั่นรู้สึกถึงพลังเสน่ห์ที่พยายามแทรกซึม เข้าทางจิตใจเขาต้องกัดลิ้นตัวเองอย่างแรง เพื่อเรียกสติแล้วเขาคว้าน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่เตรียมไว้สาดออกทางช่องลม ชา แม่สมิงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดสุดขีดเสียงร้องนั้นเปลี่ยนไปกลายเป็นเสียงเสือโคร่งตัวหมีที่กำลังถูกทรมานร่างของหญิงสาวบิดเบี้ยวไปมา เธอได้รับบาดเจ็บจากอาคมของพรานดำในคืนก่อน และพิษจากน้ำมนต์ยิ่งทำให้บาดแผลกำเริบหนักขึ้น ตอนที่ห้าการสิ้นชีพของแม่สมิง แม่สมิงในร่างกึ่งมนุษย์กึ่งเสือโคร่งตัวมีกรีดร้องและกระโดดหนีไปอย่างรวดเร็วมันไม่ทันได้ทำอันตรายใคร แต่บาดแผลที่ได้รับจากคาถาของพรานดำในคืนก่อนผนวกกับน้ำมนต์ที่สาดใส่ในคืนนี้ทำให้พิษอาคมแล่นเข้าสู่ดวงจิต พรานมั่นรีบวิ่งไปที่บ้านพรานดำและเล่าเรื่องทั้งหมด พรานดำตรวจสอบร่องรอยเลือดของเสือที่ทิ้งไว้ตามทางเป็นเลือดสีดำเข้มและมีกลิ่นเหม็นไหม้ของอาคม ไอ้มั่น นี่ไม่ใช่เลือดเสือธรรมดา นี่คือเลือดอาถรรพ์ นางได้รับบาดเจ็บหนักมาก แม่สมิงไม่รอดแน่ พรานดำกล่าว ทั้งสองรีบติดตามรอยเลือดไปจนถึงบริเวณชายป่าท้ายหมู่บ้าน พวกเขาพบร่างของแม่สมิงนอนแน่นิ่งอยู่ใต้ต้นว่าร่างกายของเธอได้กลับสู่สภาพมนุษย์อย่างสมบูรณ์ เป็นหญิงสาวสวยที่ถูกเผาไหม้ด้วยอาคม จนผิวหนังไม่เกรียม แม่สมิงสิ้นใจแล้ว แต่บนใบหน้าของเธอมีรอยยิ้มอาฆาตที่น่าขนลุกพรานมั่นและพรานดำรู้สึกถึงพลังแค้นที่พุ่งออกมาจากร่างของเธอพวกเขาทำพิธีเผาทำลายร่างอย่างรวดเร็ว โดยไม่กล้าทิ้งไว้ให้รุ่งเช้า ตอนที่หกการประชุมและคำเตือนของผู้ใหญ่บ้าน รุ่งเช้าผู้ใหญ่คำเรียกประชุมชาวบ้านทั้งหมดที่ศาลาหมู่บ้าน เมื่อคืนนี้มีร่องรอยการต่อสู้ที่ชายป่า สมิงได้พยายามบุกหมู่บ้านเราแล้ว ชาวบ้านต่างแตกตื่นและหวาดผวาผู้ใหญ่คำพยายามปลอบใจ ปกติเสือสมิงจะล่าแต่ในป่าการที่มันบุกถึงหมู่บ้านแสดงว่ามันแค้นมาก พรานมั่นและพรานดำเล่าเรื่องการปราบแม่สมิงอย่างละเอียด และชี้ให้เห็นว่าตอนนี้เหลือสมิงพ่อเพียงตัวเดียว และมันจะต้องแค้นหนักกว่าเดิมเป็นร้อยเท่า ผู้ใหญ่คำตัดสินใจทันทีข้าจะเข้าเมืองไปนิมนต์พระอาจารย์ผู้มีอาคมแก่กล้ามาทำพิธีสะกดป่าและคุ้มครองหมู่บ้าน ในระหว่างที่ข้าไม่อยู่ทุกคนต้องจำไว้ ไม่ว่าจะมีใครมาเคาะประตูไม่ว่าจะเป็นญาติมิตร หรือแม้กระทั่งข้าเองที่กลับมาห้ามเปิดประตูเด็ดขาด เพราะพ่อสมิงจะใช้กลลวงครั้งสุดท้าย มันจะแปลงกายมาเป็นคนที่น่าไว้ใจที่สุด ชาวบ้านรับปากอย่างพร้อมเพรียงทุกคนเตรียมตัวรับมือกับความแค้นของพ่อสมิงที่กำลังจะมาถึง ตอนที่เจ็ด ความบ้าคลั่งของพ่อสมิง คืนที่สามเป็นคืนเดือนเพ็ญที่สว่างไสวผิดปกติเป็นคืนที่พลังอำนาจของสมิงแข็งแกร่งที่สุด พ่อสมิงปรากฏตัวที่ท้ายหมู่บ้านร่างกายของมันใหญ่โตกว่าเสือโคร่งธรรมดาถึงสามเท่า มีขนสีดำแดงเข้มดวงตาสีอำพันขนาดใหญ่จ้องมองไปที่หมู่บ้านด้วย ความโกรธแค้นที่ควบคุมไม่ได้มันได้รู้แล้วว่าลูกและเมียของมันถูกสังหารอย่างเหี้ยมโหดด้วยน้ำมือของมนุษย์ มันไม่รีบร้อนพุ่งเข้าใส่บ้านใครแต่ส่งเสียงคำรามที่น่าสะพรึงกลัวจนหลังคาบ้านสั่นเทามันพุ่งเข้ากัดวัวควายที่อยู่ในคอกอย่างบ้าคลั่งแต่ไม่กินซากมันเพียงแค่ฉีกทิ้งและทำลายเพื่อแสดงอำนาจ และความแค้นของมันให้มนุษย์เห็น ชาวบ้านต่างซ่อนตัวอยู่หลังประตูหน้าต่างตัวสั่นเทา ด้วยความหวาดกลัวพรานมั่นและพรานดำ เตรียมพร้อมด้วยอาวุธอาคมเต็มอัตราพวกเขาเฝ้ามองดูความโกรธแค้นของสมิงพ่อที่กำลังทำลายทรัพย์สินของพวกเขา ตอนที่แปดกลลวงครั้งสุดท้าย หลังจากทำลายคอกสัตว์จนหมดสิ้นพ่อสมิงก็เริ่มใช้วิชามายามันยืนนิ่งอยู่กลางลานหมู่บ้านร่างของมันเริ่มบิดเบี้ยวและหดตัวลงมันแปลงกายเป็นผู้ใหญ่คำผู้ใหญ่คำในชุดเสื้อผ้าที่เปื้อนฝุ่นจากการเดินทางดูเหนื่อยอ่อน และน่าสงสารพ่อสมิงแปลงกายเดินตรงไปที่ประตูบ้านหลังแรก มันเคาะประตูอย่างสุภาพพวกเราเปิดประตูให้ข้าหน่อย ข้ากลับมาจากเมืองแล้วข้าพาพระอาจารย์มาแล้วเปิดประตู ไม่มีใครกล้าเปิดประตูทุกคนจำคำสั่งของผู้ใหญ่บ้านตัวจริง ได้ดีพ่อสมิงเคาะประตูไปทีละหลังด้วยน้ำเสียง ที่น่าสงสารและหวานล้อมแต่ชาวบ้านทุกคนปฏิเสธอย่างแข็งขัน จนกระทั่งถึงบ้านหลังสุดท้ายของยายดวงหญิงชราผู้หูตึงและขี้สงสารพ่อสมิงแปลงกายเคาะประตูด้วยน้ำเสียงที่เศร้าที่สุด ยายดวงเปิดประตูให้ข้าเถิด ข้าหนาวมาก พวกมันไม่ยอมเปิดประตูให้ข้าเลย ยายดวงรู้สึกสงสารผู้ใหญ่บ้านที่ดูเหนื่อยล้าเธอตัดสินใจเปิดประตู ตอนที่เก้าศึกชี้ชะตา เมื่อยายดวงแง้มประตูออกพ่อสมิงแปลงกายก็เผยให้เห็นดวงตาสีอำพันที่ลุกโชนไปด้วยความแค้นมันเปลี่ยนกลับเป็นร่างเสือสมิงอย่างรวดเร็วและเงื้อกรงเล็บขนาดมหึมาหมายจะตะปบไปที่ร่างของหญิงชรา แต่ด้วยความตกใจและอายุที่มากแล้วยายดวงเกิดเป็นลมล้มลงไปกับพื้นก่อนที่กรงเล็บจะถึงตัวพ่อสมิงชะงักกึกกรงเล็บของมันค้างอยู่กลางอากาศสัญชาตญาณของการล่าและความแค้นทำให้มันลังเลที่จะทำร้ายผู้ที่ไร้สติ หยุดนะไอ้สมิง พรานมั่นและพรานดำวิ่งออกมาจากเงามืดพวกเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วพรานดำคว้าปืนยิงกระสุนเงินอาคมเข้าใส่พ่อสมิงอย่างจัง ปังกระสุนเจาะเข้าที่หัวไหล่ของพ่อสมิงมันร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดอย่างบ้าคลั่งและหันมาเผชิญหน้ากับพรานทั้งสองศึกชี้ชะตาก็เริ่มต้นขึ้น พรานทั้งสองใช้มีดหมออับปลอดและคาถาอาคม ที่ร่ำเรียนมาตลอดชีวิตต่อสู้กับเสือสมิงขนาดมหึมาที่คลุ้มคลั่งพ่อสมิงถูกทำร้ายซ้ำๆด้วยอาคมที่พรานทั้งสองร่ายพร้อมกัน ในที่สุดพลังแค้นของมันก็ถูกพลังศรัทธาและอาคมเข้าครอบงำ พ่อสมิงส่งเสียงร้องคำรามสุดท้ายที่สถานฟ้าร่างของมันล้มลงกลางลานหมู่บ้านและสลายกลายเป็นร่างชายชราที่สวมชุดผู้ใหญ่บ้านเขาสิ้นใจแล้ว ตอนที่สิบการปลดปล่อยสามวิญญาณ ผู้ใหญ่คำตัวจริงและพระอาจารย์ผู้มีอาคมก็เดินทางมาถึงหมู่บ้าน ในเวลาเดียวกันกับที่พ่อสมิงสิ้นใจลงพวกเขาเห็นร่างของพรานทั้งสองที่เหนื่อยล้าร่างของสมิงพ่อที่กลับคืนสู่สภาพมนุษย์ และชาวบ้านที่ออกมามุงดูด้วยความตกตะลึง ผู้ใหญ่คำโอบกอดพรานทั้งสองด้วยความขอบคุณ พวกเจ้าได้ช่วยชีวิตหมู่บ้านไว้ทั้งหมดแล้ว พระอาจารย์มองดูร่างของสมิงพ่อแม่และลูกที่ถูกนำมารวมกันอย่างสงบท่านรู้ด้วยญาณว่าวิญญาณทั้งสามนี้ไม่ได้ชั่วร้ายโดยกำเนิดแต่ถูกคำสาปและวิชาอาคมครอบงำพระอาจารย์จัดทำพิธีสวดส่งวิญญาณสมิงทั้งสามอย่างยิ่งใหญ่ กลางลานหมู่บ้านท่านใช้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ และธูปเทียนทำพิธีสะกดความอาฆาตและอุทิศส่วนบุญให้แก่ดวงวิญญาณทั้งสาม จงเป็นอิสระเถิดความแค้นได้หมดสิ้นแล้วพระอาจารย์กล่าวเสียงดังกังวาน แสงสว่างจ้าพวยพุ่งออกมาจากร่างของสมิงทั้งสามก่อนที่ร่างของพวกเขาจะสลายกลายเป็นเถ้าธุลีไปในอากาศดงมรณะกลับมาสงบเงียบอีกครั้ง หมู่บ้านดอนไม้ไผ่กลับมาสู่ความสงบสุขตลอดกาลพรานมั่นและพรานดำกลายเป็นวีรบุรุษ ที่ช่วยกอบกู้หมู่บ้านจากไตรสมิงอาถรรพ์ และตำนานการต่อสู้ครั้งนี้ก็ถูกเล่าขานสืบไปชั่วลูกชั่วหลานเป็นเครื่องเตือนใจว่าความแค้นและความโลภสามารถสร้างปีศาจ ที่น่ากลัวที่สุดได้เสมอแต่ความกล้าหาญและความดีก็สามารถปราบมันลงได้เช่นกัน